เอาแล้วนะครับ เถ้าสงครามชิ้นถัดมาของแมปหิมะนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณนี้นะครับ การจะมาที่นี่เราจะต้องเดินมาทางนี้นะครับ นี่มาทางนี้ ตรงนี้จะมีที่กระโดดนะฮะ ลมหมุนนะครับ แล้วก็มาจากโบสถ์นี่ครับ มาริกาที่หนึ่งนะฮะ เรียบมาทางนี้นะครับ ไม่ต้องผ่าตรงกลางนะฮะ หรือถ้าอยากผ่าตรงกลางก็ได้นะครับ แค่หลบมังกรให้เก่งก็พอนะฮะ แล้วก็นี่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ลัดมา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 อย่างนี้นะฮะ นี่ ตรงนี้เอาไม่ยากนะครับ มีแค่เราจะต้องขี่ม้าผ่านเจ้าพวกนี้ไปก่อนนะครับ ผ่านไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านไปจนสุดทางนะครับ ฟึบฟึบผ่านไปเรื่อยๆนะฮะ ให้พ้นระยะของพวกมันนะครับ ผ่านไปนะครับ เถ้าสงครามชิ้นนี้เก็บง่ายมากครับ เอาละสิ้นสุดแคมป์ของพวกเขาแล้วนะครับ นี่ คราวนี้ไม่มีใครตามมาแล้วใช่ไหมฮะ เราสามารถกดดูแมปได้นะครับ ผมก็จะลงจากม้านะฮะ นี่ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เราจะเดินไปนะฮะ กลับไป แล้วก็ขึ้นมาบนนี้นะครับ จะเห็นว่ามีแมงกิ้งขี้นะฮะ อยู่ตรงนั้นนะครับ เห็นไหม ตรงนั้นนะฮะ ผมจะมีธนูด้วยนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ นี่ เราสามารถยิงได้นะครับ แต่ว่าผมยังไม่ยิงนะฮะ เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างก่อน เพื่อความรุนแรงของมันนะครับ เราจะได้ซ้ำเติมมันได้ง่ายๆ ง้างเลยครับ ซัดเลย โบเช ตายแล้วนะฮะ ยัง <laughs> ผมสิตาย อืมอืมอืมมันแข็งแกร่งมาก อือหือ แล้วเราก็ได้เถ้าสงคราม เพลิงทะลวงของเกอร์แลงนะครับ นี่ไม่มีใครตามมาใช่ไหม เราก็จะวาร์ปไปเลยนะครับ ไป test กันเลยนะฮะ test กับเพื่อนๆของเราที่น่ารักนะฮะ เอาละ เราจะมาดูก่อนนะครับ ว่ามันคืออะไร นี่ อยู่ที่นี่นะครับ สายประหลาดประหลาดแถวๆนี้ ทักษะต่อสู้เพลิงทะลวงของเกอร์แลงนะครับ ฟาดอาวุธลงพื้น จุดไฟลุกโหมกระหน่ำ แล้วพุ่งตัวบุกใส่ศัตรูนะครับ ระหว่างกดค้างจะพุ่งโจมตีไม่หยุดใช้กับอาวุธประเภทขวานนะ ค้อนที่มีขนาดใหญ่ขนาดยักษ์นะครับ แล้วมีไหมเนี่ยเนี่ย <laughs> และเราก็ได้เวลาของการทดสอบเถ้าสงครามชิ้นนี้แล้วนะครับ เอาละ โชว์กันเลยแบบเพียวๆ โจโจ เป็นไงเรา เออกลัวป่า เราก็จะ โชว์โชว์โอ้โหดูเนี่ย ใครจะมาเล่นกับข้า ดูดิครับโอ้โห เมเจ้าติดไอพ่นนะฮะ คือคือโอ้ย เป็นเถ้าสงครามที่ฮามาก จูถูบ้านนะครับ เป่าเลยน้อง โชว์พี่ของแรงตึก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 โอ้โห เขียวหมดนะฮะ เราจะมาเล็งพี่คนนี้กันนะครับ โชว์พี่ฮะอย่าเพิ่งไปครับพี่ เอออย่ากระดิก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 โบเขียวหมดนะครับ ฟ้าก็หมดเขียวก็หมดนะฮะ เติมฟ้าก่อนนะครับอย่าพึ่งน้องอย่าพึ่งน้อง อย่าพึ่งน้อง ใจเย็นๆได้ทุกคน กระดึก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 เราก็จะเปลี่ยนเป้าหมายไปเรื่อยๆนะฮะเปลี่ยนกระดึกเป็นหมาเป็นหมานะครับเปลี่ยนกระดึกเป็นหมาโอ้โหเขียวหมด เขียวหมดนะฮะเขียวหมด โอ้พี่เขายังไม่ตายนะฮะ พี่เขารอด มาเลยพี่ฮะ ตึกกระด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 ึกเปลี่ยนเป้าหมายกระดึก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 จะบ้า เขียวหมดเขียวหมด โอ้มันแฮะ ถ้าเป็นศัตรูที่แบบว่า ตัวเล็กนะฮะ แล้วกระดึกกระดึกกระดึกได้อย่างนี้นะครับโอ้โหดูดิฮะบอม โอ้โหเพลิงเผาไหม้ อย่างเด็ดนะฮะ ตึงโอ้โห แนะนำครับแนะนำเพื่อความเร้าใจของเกมนะฮะแนะนำให้เล่นเถ้าสงครามนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นกับพี่ตัวใหญ่ดูนะครับ พี่ตัวใหญ่คนนี้เป็นอย่างไร ดูสิ เขาน่ารักไหม มาเที่ยวหากันหน่อยบ้างไหม ตุ่ม เอาละพี่ฮะ มาถูบ้านกันหน่อยไหมครับถูบ้านกันนะครับ ถูบ้านกันหน่อยไหมครับโอ้ย งานเข้านะ ถูบ้านกันหน่อยไหมครับตุ้ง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 ติดนะฮะติดเงิบ ติดเงิบฮะติดเงิบ พี่ฮะผมมันติดเงิบผมเลยถูบ้านพี่ไม่สะอาดนะครับโอ้โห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 ผมจะตายแทนนะฮะ กินก่อนนะฮะ อะไรไม่รู้เต็มปักเต็ม เป็นหมดเลย ตูมกระดึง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 เออ เรียบร้อย เขียวหมด โอ้โห เม่นเต็มตัว <laughs> อย่างฮา เลือดเลือดแบบพุ่งพ่าน โอ้โห จุดไฟหน่อยไหมฮะ
I wake up every minute with a fever dreams.
พี่ ครับผมลืมกุมารอยู่
I push my mind to a limit where it needs to feed.
ในนรก
I work blind, got vision I don't need to see.
ไม่อยู่ใน
I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe.
พี่จะยิง โดนไหมเนี่ย
Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me.
โคตร หา
I wanna be the greatest like Rocky.
เจ๋งนะฮะ
You know I leave them all hating like a hobby.
เหมือนเหมือน กับ
I'm out here making moves like a lobby.
โอ้ขี้ขาดเลยนะครับ
And if you ain't with me, it's your loss.
ขอบคุณ มากฮะสวัสดีครับ
See, I got my mind on the facts, I'm a